MotoGP ในวันนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายประเด็นที่เราจะต้องติดตามกันนะครับ ดังนั้นก็ไปว่ากันเลยนะครับ เราพาทุกท่านไปที่ Cathedral of Speed นะครับ วิหารแห่งความเร็วนะครับ ก็คือ TT Circuit Assen นั่นเองครับ นั่นคือฉายาของสนามแห่งนี้นี่ครับ เมื่อก่อน Assen หรือว่าการแข่งขัน DutchTT เนี่ยเขาจะแข่งขันในวันเสาร์นะครับ เพราะว่าเขาถือว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันเป็นวันหยุดประจำชาติของเขา เขาจะไม่ทำอะไรเลย ไม่จัดอีเวนต์ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือลักษณะของสนามครับ มีทั้งหมดถึง 18 โค้งนะ และทาง 4.5 แต่ว่าเป็นสนามที่ค่อนข้างคดเคี้ยว แล้วก็ต้องใช้เทคนิคหรือว่า technical ในการเข้าโค้งค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ มีโค้งขวา 12 โค้งนะครับ แล้วก็โค้งซ้ายอีก 6 โค้ง แล้วก็นี่เป็นรายละเอียดครับ 4.542 ครับ นั่นคือระยะทางต่อรอบ เป็นสนามแบบวิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับ โค้งแรกเป็นโค้งขวา ก็คือโค้งขวาหักศอกเลยเห็นไหมครับ 90 องศา มาเร็วๆมีโอกาสพุ่งทะลุออกไปได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะได้เห็นว่านักแข่งที่หลายคนที่มากันเร็วๆในวันนี้เนี่ย ก็ทะลุออกไปกันหลายคนพอสมควรนะครับ ซึ่งเหมือนเป็นการลอง limit แหละ top speed ที่เคยทำไว้ที่นี่ครับ 320.8 นะครับ เพราะว่าทางตรงมันก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ทางตรงเนี่ยไปอยู่บริเวณด้านหลัง back straight ก็คือตั้งแต่โค้ง 5 ไปจนถึงโค้ง 6 เห็นไหมครับ จุดตัด top speed หรือว่า speed trap All Time Lap Record เป็นของฟรานเชสโกบัญญายานะครับทำไว้ในปีที่แล้ว 1 นาที 31.504 ขณะที่ Best Race Lap นะครับทำไว้โดยฟาบิโอ ควาตราโรในปี 2021 ซึ่งในปีนั้นเขาฟอร์มดีมากแล้วก็เป็นแชมป์โลกด้วยนะครับ ทีนี้ก็ไล่ไปครับ sector แรกเนี่ยครับผ่านช่วงทางตรงช่วง main straight นะครับออกจากโค้ง 18 มาครับที่เป็นออก 17 18 นี่เป็น chicane เนี่ยครับพอเป็น chicane แล้วนักแข่งต้องตั้งรถตรงแล้วก็เดินคันเร่งต่อเลย เพื่อที่จะเอาเวลาต่อรอบนะครับ speed ต้องเร็วที่สุดก่อนที่ไปถึงโค้ง 1 แล้วจะมีกับดัก แล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ จุดนี้ถ้ามาเร็วเกินไปทะลุแน่นอนนะครับ ขวาขวาขวานะครับ แล้วก็ขวาอีกทีหนึ่งคือโค้ง 1 2 3 4 เป็นโค้งขวาหมดเลยนะครับ แล้วให้ทุกท่านสังเกตนะครับ มันจะเริ่มจากขวาที่เป็นหักศอกนะครับ จากนั้นเป็นขวากว้างๆ สลับอารมณ์อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมาเป็นขวาแบบเกือบหักศอกแล้วนะครับ แล้วก็มาต่ออีกขวาหนึ่งเป็นเกือบยูเทิร์นโค้งกว้างๆครับ แล้วก็สลับอีกทีนึงไปเป็นซ้ายนะครับ จุดนี้ต้องเบรกหนัก แล้วก็พลิกมาซ้ายเป็นยูเทิร์นซ้ายนะครับ เป็นโค้ง 5 นั่นก็คือครบ sector แรก sector ที่ 2 ครับ ช่วงทางตรงเลยครับ นี่ครับ ออกจาก โค้ง 5 มา นี่ครับ ออกจากโค้ง 5 มาพุ่งมาที่ 6 7 ซึ่งพอมาเร็วๆ เพลินๆครับ ก็มาถึง chicane นะครับ แบนเข้าครับ ขวาแล้วก็พลิกซ้ายอย่างรวดเร็ว เป็นโค้งลักษณะ complex ซึ่งแน่นอนต้องใช้เทคนิค แล้วก็ความเร็วที่เหมาะสมจริงๆนะครับ พอออกจาก sector นี้ครับ มันก็มาดักด้วยการที่คุณต้องเบรกหนักอีกทีนึงครับ ก่อนเข้าโค้งขวาซึ่งเป็นโค้ง 8 เห็นไหมครับ sector 3 8 มาปุ๊บตั้งรถตรงมาต่อซ้ายโค้ง 9 นะครับ ก็เบรกหนักอีกทีนึง แล้วก็พลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ขวา 2 ขวาเป็นโค้ง 10 ต่อ 11 นะครับ และสุดท้ายเนี่ยครับเป็นโซน ที่เลื้อยเหมือนงู ใช้คำนี้เลยนะครับ sector ที่เหมือนมีงูออกมานะครับ ตั้งแต่โค้ง 12 13 เห็นไหมครับ มันจะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวจะโค้งก็ไม่โค้งครับ เป็นโค้งกว้างๆแต่แบบคุณต้องมีสมาธิดีๆครับ ถ้าความเร็วเกินนั่นหมายความว่าคุณจะขี่ผิดลายแน่ๆ พอออกมาจาก 12 ครับ ก็จะเป็นโค้ง 13 ซึ่งเป็นขวาต่อเนื่องนะครับ จาก 13 ปุ๊บ ก็พลิกมาซ้าย แต่เป็นซ้ายกว้างๆหน่อยนะครับ ซ้าย 2 ซ้ายก็คือ 15 16 จากนั้นครับ ไปต่อตรงโค้ง 16 17 นั่นเป็นจุดที่ต้องเบรกหนักครับ เบรกปุ๊บ แล้วก็พลิกรถเลยครับ พลิกจังหวะพลิกนะครับ ขวาเสร็จแล้วก็ซ้าย ซ้ายเลยก็ขวาต่อไปโค้ง 18 พอตั้งรถได้ครับ ไม่มีเวลาให้หายใจนะครับ แล้วก็ต้องเปิดคันเร่งต่อเพื่อที่จะไปเอาเวลาต่อรอบอีกครั้งหนึ่งใน sector แรก คือเป็นสนามที่ ต้องใช้เทคนิคใช้เทคนิคสูงมาก แล้วก็ใช้ร่างกาย ในการพลิกรถเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย นักแข่งในสนามนี้ครับ เผลอหรือว่าขี่เกินความเร็วในแต่ละส่วนไม่ได้เลย และมันเป็นสนามที่ต้องบอกว่า ต้องใช้สมาธิสูงมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเรื่องของ track elevation หรือว่าความสูงต่ำของ track ที่มากนักก็ตามนะครับ นี่ครับ มาดูสถานการณ์ครับใน practice 1 เบรกที่เขาให้มาครับนี่เลย เป็นเบรกเป็นสนามที่ไม่ต้องใช้เบรกหนักมากนะครับ ก็ จานเบรกก็จะเป็นขนาดกลางมากึ่งมาด้านล่างนะครับ ส่วนจุดที่ต้องใช้เบรกหนักๆจริงๆครับก็คือบริเวณโค้ง 9 โค้ง 16 แล้วก็โค้ง 1 นะครับที่ทาง ด้านของ Brembo นั้นเขาเก็บข้อมูลไว้ให้นะครับ Practice 2ครับมาดูกันเลยนะครับคือในช่วง Practice 1เนี่ยมาโกเบเซกี้เร็วที่สุดตามด้วยมาริก บิยาเลสและก็อเล็กมาเกสอันดับที่4โยฮันซาโก้ครับไฟโบกาตาโร่เวลาไม่เร็วเลยทีเดียวนะครับอยู่อันดับ 5 6 เป็นลูก้ามาเรนี่ครับ7ทากะนากากามิรถแข่งฮอนด้ามาสอดแทรกตรงนี้ครับ8ก็คือฮอเก้มาตินนะครับผู้ชนะสนามที่แล้ว อันดับที่9แจ็คมิลเลอร์ครับที่วันนี้เนี่ย คือเริ่มต้นมาก็ดูดุดันมากครับสำหรับแจ็คอันดับที่10อเลสเอสปาการโรครับอันดับที่11แบรดบินเดอร์12แชมป์โลกครับฟรานเชสโกมานายาอันดับที่13ครับออกุสโตเวนเดส14ไฟโบดิเจียนันโตนิโอครับอันดับที่15มิเกลโอลิรา16เนี่ยเป็นของฟรังโกมาโนลี่ครับอันดับที่17เอเนียบัสซินินี18ก็เป็นของราอูเฟรนันเดส19เซฟานบราโด อันดับที่20โลเรนโซซาบาโดรีครับมาร์คมาเกสกับ EK เลโกนาครับเป็นนักแข่ง2คนของเรปโซฮอนด้าซึ่งก็ดูจะค่อยๆขี่กันไปนะครับในกรณีของมาร์คเนี่ยเรื่องอาการบาดเจ็บกับการที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์อยู่แล้วว่าจะขี่แบบประคับประคองไม่ไปเกิน limit นะครับ ทำให้จบ practice แรกอันดับที่21ตามด้วยเลโกนาที่มาขี่แทนโจอันเมียในสนามนี้นะครับ23เป็นโจนาโฟเกอร์ครับ ยางที่ป้อนมาให้ครับ ยางหน้าเป็นยาง symmetric หมดเลยก็คือแก้มยางด้านซ้ายและขวาเท่ากันนะครับ soft medium hard ในฝั่งของ slick นะครับขณะที่ยางหลังครับ ให้ soft กับ medium มาก็อาจจะได้เห็นการทำลายสถิตินะครับเพราะว่าให้ยาง softer มาเป็นยาง soft แต่ว่ายางหลังเนี่ยเป็นยางแบบ asymmetric ก็คือแก้มยางฝั่งขวา จะแข็งกว่าเพราะว่ามีโค้งขวาค่อนข้างเยอะในสนามนี้นะครับ ยางฝนครับก็เหมือนกันนะครับ soft medium หน้าหลังหลังเป็น asym นะครับนี่ครับมาร์คมาเกส ดูหงอยๆครับ เปโก้เปนายาครับแชมป์โลก นี่ครับพอเริ่มมาครับเป็นจังหวะที่มาร์คมาเกสพยายามขี่ตามบัญญาย่าครับแต่พอจนแล้วจนรอดนะครับขี่ตามมาแต่มันตามได้ไม่สุด บางจุดที่มันเลี้ยวไม่ได้มาร์คมาเกสก็ต้องยก นี่เป็นหางหลังครับนี่ครับ rear aero ที่บอกว่าเป็นหางหลังชาละวันหางหลังไอเคของยามาฮ่าครับติดมาในรถแข่งของ ฟรังโกเนลลี่ครับ นี่เป็นจังหวะที่พลาดล้มไป ออกุสโซเฟรนเดสครับ ทีม boss ของเขาครับ เอลเวพลชาราวครับ เจ้าของทีม Tech 3 นี่เป็นจังหวะ replay ครับ มาร์คมาเกสขี่ตามน้องชายมาครับ เกือบจะล้มเหมือนกันครับต้องใช้คันยกคันเร่งแล้วก็ balance ตัวช่วยเอาไว้ได้ จับมาที่อัลเบโตพูชครับสนามที่แล้วหายไปเพราะว่าสูญเสียคุณพ่อนะครับแล้วก็กลับมา ประจำการที่ pit wall มาดูแลทีมอีกครั้งหนึ่ง พูชส่งมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่า เขาเข้าใจมาร์คมาเกสนะว่าตอนนี้ มาเกส คือก็ รู้สึกว่าเจองานที่ยากลำบากนะครับแต่ว่า ทาง Honda นะครับเขาพูดแทน HRC ว่า respect ก็คือนับถือมาร์กนะหมายถึงว่าในเรื่องของความใจสู้ ในช่วงท้ายครับ เหตุการณ์ระหว่าง การซ้อมเนี่ยมันก็จะมีเป็นช่วงๆครับเนี่ยครับพอมาช่วงท้ายมาร์คมาเกสพยายามขี่ตามมาริเบียเลสนะครับ เพื่อที่จะลองดูกดเวลานะครับเขาออกมาในช่วงประมาณ10นาทีสุดท้ายเพื่อไล่ทำเวลา และสุดท้ายก็พลาดล้มไปจนได้นี่ครับจังหวะของมาร์คมาเกส พอเริ่ม push ครับขึ้นมาอยู่อันดับ16แล้วครับแล้วช่วงท้ายเนี่ยพยายามจะเกาะไต่ขึ้นไปอีก ก็พลาดล้มลงไป ที่โค้ง3เลยครับ พอพลาดล้มครับก็ มาร์กเองก็เหมือนต้องรีบเดินออกไปครับ แล้วสีหน้าท่าทางไม่กระปี้กระเป๋าก็ไปยืนอยู่นู้นครับ มี คุณพี่เขายืนจิบเบียร์อยู่ข้างหลังด้วยครับ กลับมาที่ pit มาคุยกับซานตี้เอร์นันเดส แล้วก็สุดท้ายครับเวลา มันก็บ่งบอกได้หลายอย่างนะครับในกรณีของมาร์คมาเกสเอง ในวันแรกเนี่ยก็ถือว่าทำอะไรไม่ได้สุดท้ายพอเริ่ม push ก็ล้มนะครับก็เลยอันดับรูดลงไปหลายตำแหน่งเลยนะครับนักแข่งที่ดีที่สุดของ Honda ในวันแรกก็เป็นทากะนากากามิ แล้วพอจบครับ Combine Practice Times จากการซ้อม2ครั้งนะครับมาโกเบเซคีเร็วที่สุดนาที 32.063 ถือว่า improve เวลาของตัวเองขึ้นมาในรถแข่ง GP 22 นะครับฮอเก้มาตินผู้ชนะสนามที่แล้วครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่2ตามด้วยแจ็คมิลเลอร์ครับมิลเลอร์ก็ขยับเวลาขึ้นมาได้ดีอยู่อันดับที่3เปโก้มานาย่ามาแล้วครับแชมป์โลกเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะซ้อมครั้งแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ครั้งที่2เขามักจะไต่ขึ้นมาอย่างโดดเด่นแล้วก็ qualify ทำได้ดี วันแรกจบอันดับ4สำหรับเปโก้มานาย่าอันดับที่5เป็นมาริเบียเลสครับ ซึ่งแน่นอนว่าเบียเลสขึ้นโพเดียมที่นี่บ่อยมากนะครับชนะที่นี่ก็ ถือว่าต่อเนื่องในยุคที่ขี่ให้ยามาฮ่านะครับ แล้วอันดับที่6ก็คือฟาโบ กวาตาราโร อันดับ7อาเลช เอสปาการโรครับอันดับที่8คือแบรดวินเดอร์ครับอันดับ9ลูก้ามารินี อันดับที่ 10 เป็นของอเล็กมาเกสครับ 11 โยฮันซาโก้ 12 ราอูเฟรนเดสครับ 13 มิเกลลูรา 14 ครับนักแข่งฮอนด้าทาคากิ นาคากามิ 15 เอเนบาสเซนีครับ 16 ฟรังโก เนลลี่ครับ 17 ออกุสโต เฟรนันเดส 18 นะครับก็เป็นทางด้านฟาบิโอ ดิจิอันอันโตนิโอครับ มาร์คมาเกสอยู่อันดับที่ 19 อันดับที่ 20 ลอเรนโซ ซาบาโดรีครับ 21 เซฟาน บราโด 22 อีเคเลโกนา 23 เป็นโจนาโฟเกอร์ครับ สนามนี้ครับ Honda ก็ใช้ stand-in มา 2 คนก็คือแบรโดลงขี่แทนอเล็กซ์รินใน LCR Honda นะครับ EK เลโกนามาขี่แทนโจอันเมียในทีมของ Repsol Honda รายละเอียดการวิ่งของ นี่ครับคนนี้ มาโกเบเซคีครับ Practice 2 Soft Medium Run 1ครับ Run 2 ใส่ Medium Soft Run 3 เป็น Hard Medium Run 4 Hard Soft ครับ Run 5 ก็คือ Hard Soft แล้วก็เป็น run ที่เขาทำเวลาได้ แล้วก็มาต่อเนี่ยครับฮอกเก้มาตินก็วิ่งไป 5 run เหมือนกันครับ Hard Soft Hard Soft Hard Medium Hard Soft Hard Soft ดูเหมือนฮอกเก้มาตินจะถูกใจกับ Hard Soft กับการทดลอง Race Pace ในสนามนี้ ส่วนคนนี้แจ็คมิลเลอร์ครับ Soft Soft Medium Medium Soft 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 วิ่งแค่ 4 run <laughs> ตัวเลือกยางแปลกๆ Soft Soft นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราได้เห็นรถแข่งของ KTM นั้นยางหมดเร็ว ในสไตล์ของแจ็คมิลเลอร์ครับน่าจะอุ่นใจกับการใช้ยาง soft แต่ช่วงท้ายมันไม่ค่อยที่จะมียางเหลือไว้ต่อสู้ ส่วนนี้ครับฟรานเชสโกมานาย่าครับวิ่ง 5 run ครับ run แรกเป็น hard medium ยางใหม่ทั้งหน้าและหลังเลยครับ แล้วก็ run 2 เป็น medium medium นะครับ ใส่ยางหน้า medium ใหม่กับยางหลัง medium เก่าวิ่งนะครับ run 3 เป็น medium medium ครับ run 4 medium soft แล้วก็ไม่ได้เวลาที่เร็วที่สุดของเขากับ medium soft ครับ เปโกเมนายา เวลาในแต่ละ sector ครับ sector ที่ 1 ลูก้ามาตินีเบสเซคีแล้วก็มาริเบียเลสครับ sector ที่ 2 เป็นบัญญาย่า เบสเซคีแล้วก็มาตินเห็นไหมครับดูคาติหมดเลย ช่วงทางตรงเห็นไหมครับ sector นี้ sector ที่ 3 ครับก็เป็นกวาตราโรเนี่ยโซนที่เป็นโคดเคี้ยวครับกวาตราโรก็ได้มา ตามด้วยโอลิเวล่าแล้วก็ แจ็คมิลเลอร์นะครับ sector สุดท้ายนี่ครับมีฮอกเก้มาติน กวาตราโรแล้วก็บัญญาย่า balance ของตัวรถดูเหมือนว่ากวาตราโรเองก็จะยังทำผลงานได้ดีอยู่ใน sector ที่ 3 และ 4 ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าในวันพรุ่งนี้ครับรถยามาฮ่าจะไปแก้ไขใน sector 1 และ sector 2 เพื่อมาสู้กับกลุ่มนี้ได้หรือไม่ โดยเฉพาะดูคาติแรงจริงๆนะครับ Ideal Lap Time นะครับ ถ้ารวมเวลาที่เร็วที่สุดของนักแข่งแต่ละคนในแต่ละ sector นะครับ ก็จะเป็น1นาที 0.063 ก็จะเร็วกว่าเวลาที่ทำได้ ของ ทางด้านมาโกเบเซคีอยู่ 0.319 วินาที นี่ครับคนที่เร็วที่สุด มาโกเบเซคีครับมูนี่ VR46 ซึ่งก็ มีโอกาสแล้วครับสำหรับทางด้านมาโกเบเซคี ซึ่งช่วง 2-3 สนามล่าสุดอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอมาในสนามนี้ดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณที่ดีพอสมควรในวันพรุ่งนี้จะเป็นการ qualify แล้วก็การแข่งขันในรอบ sprint ซึ่งก็น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับกับสนามแห่งนี้ส่วน main race ก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ 19 นาฬิกาตรงนะครับ มา
กับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.